สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่พิพิธภัณฑ์พื้นบ้านขุนแพทย์ภักดี อำเภอแกลง จังหวัดระยองครับ คลิปนี้มาแนะนำวัตถุมงคลให้ทุกๆ ท่านได้ศึกษาเรียนรู้ร่วมกันครับ วันนี้เป็นวัตถุมงคลของเกจิอาจารย์จังหวัดเพชรบุรีครับ วัตถุมงคลชิ้นนั้นคือเหรียญรุ่นแรกนะครับ เหรียญเงินรุ่นแรก หลวงพ่อฉุย สุขภิกขุนะครับ หรือพระสุวรรณมุนีนะครับ ออกในปี 2465 นะครับ นี่คือลักษณะด้านหน้าเหรียญนะครับ มาดูด้านข้างเหรียญนะครับ ด้านหลังเหรียญจะเป็นลักษณะของยันต์ห้านะครับ นี่เป็นเหรียญเงินนะครับ มีความสมบูรณ์อยู่มากทีเดียวนะครับ นี่คือเหรียญหลวงพ่อฉุย วัดคงคาราม จังหวัดเพชรบุรีครับ พบกันได้ใหม่ในคลิปหน้าครับ คลิปนี้สวัสดีครับ